แล้วนะ ล้อมมาไม่ต้องจับหรอกเดี๋ยวเขาล้อมเดี๋ยวเขาล้อมเองนะ
ว่าเป่าแล้วมันจะเจ็บปากไหมต้องลองต้องลองนะครูบอกไม่ได้ต้องลอง ครูฟิวส่งเข้าประกวดเจ้าเนฟนี่ดูจากหุ่นก็น่าจะรู้นะครับว่าที่หนึ่งโอ้โห ใจเย็นลูก โอ้โหป.6 ก็ไวมากป.6 ก็ไวมาก เอาแล้วสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย โอ้โห
บี้เลยเน้นบี้เลยบี้เลย เสาแตกเลย
โอ้ ได้ผู้ชนะแล้วโอ้โหดูส กลัวลูกโป่งมีคนกลัวลูกโป่ง มีการฝากเพื่อนแก่ด้วย เจ้าผีไว้มาก เอา จับมันจับมัน ไม่ได้แล้วโอ้โห อ้าวพี่ป.3 ชนะไป ไปรับรางวัล เอาเหลือน้องป.1 กับน้องป.2 เอา ครูจำ เค้กอยู่ที่ศาลาน้องเค้กอยู่ไหมน้องเค้กน้องจันทการผู้ทอง 1 2จะมีอยู่ มาเดี๋ยวเอาไปให้นะ เดี๋ยวเอาไปให้ได้ไหม เอาของขวัญอ๋อตัวเล็กน่ารัก แต่หมดนะลูกเอาม.1 ม.1 ม.1 เลขที่7ใครเอ่ย มีไหมมาไหม โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้โห สี่เอาถึงป.4 แล้วป.4 29ใครวะ91มาแล้วโอ้น้องใหม่น้องใหม่ วรยาแล้วลูกนี้ ที่5ทวี โอ้ มาลงไปข้างล่างลูกมันโอ้โห ลงไปข้างล่างครับ เลขที่4ใครเอ่ย14มีไหม สายอยู่ไหมเอ่ยโอ้โหเยอะมากเลย มาแล้วครับมาแล้วครับมารับของรางวัล ได้ชั้นละสองชั้นละสองป.2อีกแล้วป.2อีกแล้วเจ็ดขาใครเจ็ดขาใคร เนี่ยตะวัดมาเปล่า ตะวัดพอป.2เลขที่ เอาเลขที่สองเลขที่สองได้อยู่ข้างหลัง อีกการที่8ที่8ใครมา